ก็กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแมนไทยแลนด์โซนิคครับวันนี้มารีวิวรถของตัวเอง นี่ครับ นี่คือ เจ้าโซนิคของผมเองครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนครับ จะมารีวิวอะไรแต่งครับ โซนิคคันนี้เป็นโซนิคตัวเก่าแปลงเป็นโซนิคตัวใหม่ครับ มาเริ่มดูชุดหน้ากันเลยครับ อันนี้เป็นจานแต่ง ซื้อมา450 บาท ซื้อมา450 บาท แล้วก็เบรกเดิมโซนิค เบรกเดิมโซนิค แล้วก็สายถัก150 บาท สายถัก150 บาท แล้วก็ หูยึด หน้ากากครับสีทองเนี่ยเดี๋ยวโฟกัสก่อน ครับ หูยึดหน้ากาก250แล้วก็ มือเบรกตู้ปลา ปั๊มเบรกตู้ปลา ประมาณ สมัยก่อนซื้อตั้งนานแล้วอันนี้ได้ติดรถมาประมาณ สองข้างประมาณ 1,200 บาทนี่นะครับ แล้วก็ประกับบิด ประมาณ299 บาท แล้วก็ปลอกแฮนด์ ประมาณ80 90 100นี่แหละจำไม่ได้ แล้วก็ ชุดสีแดง 1 2 3 ชิ้นนี้ ประมาณ550 บาท ส่วนสีเทาที่เห็นด้านหลังนี้คือผมพ่นเอาเองนะครับแต่โฟกัสก่อนแป๊บนึง นี่ครับ คือเป็นสีที่ผมพ่นเอง สีหมด3ป๋อง ใช้ประมาณ360 บาทครับค่าสีทั้งรองพื้น แล้วก็สีจริงประมาณ360 บาท แล้วก็ เจโยง ก็เป็น เจโยงแต่งแบบของตลาดทั่วไปแต่ว่า เอาโซดาไฟมากัดสีออกครับแต่ก่อนมันเป็นสีแดงแต่ก่อนเป็นสีแดง แต่ก่อนเป็นสีแดง แล้วก็โช้คแต่ง โช้คนี่ประมาณ950 บาท ประมาณ950 บาท นี่ ยี่ห้อนี่แหละประมาณ950 บาท นี่ประมาณ950 บาท อาร์ม สวิงอาร์ม นี่ครับ นี่ สวิงอาร์มยี่ห้อนี้ ประมาณ 1,100 บาท แล้วก็ ชุดโซ่สเตอร์ประมาณ 450 บาทนี่แหละ จะไม่ผิด แล้วก็ขาตั้ง ประมาณ 250 บาท แล้วก็ นี่ครับ อุดฝาแข็งนี่ สองตัวประมาณ ไม่250ก็300แต่ว่าอันนี้ ตัวละ100มั้งนี่ครับ นี่ สองชิ้นนี่ตัวละ100ขอบล้อไดวิว ขอบล้อไดวิว ขอบล้อไดวิว450 บาท แล้วก็ ดูม อันนี้เป็นดุมเดิมของเวฟร้อย เป็นดุมเดิมของเวฟร้อยแต่ว่ามาทำสีเอาครับ มาทำสีเอา แล้วก็ ดุม หลังเป็นของ110ดุมหลังเป็นของ110ดุมหลังเป็นของ110ประมาณ250 บาทแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อครับอันนี้เอาของเพื่อนมาใส่ นี่อันนี้เป็นของแท้110เอาของเพื่อนมาใส่มันเป็นดูมของ110แล้วก็ อันนี้สงสัยเป็นงานหล่อ ผมซื้อมา180 บาท อะไรว่าเขาเรียกว่า ตัวดัมเบรกอะ อะไรไม่รู้ผมเรียกตัวดัมเบรกนะ ประมาณ180 บาท แล้วก็ ตัวนี้ <laughs> ดัดแปลงใส่หานู่นหานี่มาทำใส่เอง หานู่นหานี่มาทำใส่เอง แล้วก็ท่อ650 บาท โอ้ย นี่ครับ นี่นะครับสภาพโดยรวมของ แต่งโซนิคผม อะไรแบบบ้านๆนะครับ อะไรแบบบ้านๆ ต่อไป จะมีรถมารีวิวอีกเป็นม่วงเน่าครับคอยดู <laughs> นี่ครับเจ้าของม่วงเน่า <laughs> นี่ครับเบอร์3เจ้าของม่วงเน่า <laughs> ครับวันนี้ขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ